เยียนเริ่มไขปริศนาต่างๆไปเรื่อยๆ จนได้พบกับห้องลับที่ถูกซ่อนไว้ที่กำแพง เมิ่งเยียนเริ่มสำรวจอ่านบันทึกต่างๆ เธอพบเรื่องน่าเศร้าว่าหมู่บ้านนี้มีความเชื่อประหลาด เมื่อเกิดโรคระบาดขึ้น พวกเขานำเด็กชายหญิงสองคนมาเซ่นสังเวยมอบให้กับองค์พระโพธิสัตว์ เพื่อรับใช้และคอยลงโทษผู้ที่ไม่เคารพองค์พระโพธิสัตว์ การเซ่นไหว้เด็กชายหญิง เด็กหญิงชอบของเล่นที่มีเสียง ส่วนเด็กชายชอบกระบี่ หากเธอตามหาของสองสิ่งนี้ เธออาจจะสามารถออกจากที่นี่ก็เป็นได้ เธอยังคงตามหาของแต่ละอย่าง โดยมีความหวังว่ามันจะช่วยทำให้เธอออกไปจากที่นี่ได้ ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จ ในระหว่างที่เธอตามหาของเซ่นไหว้ เธอก็สามารถนำอิฐบนกำแพงหินออกมาได้ เธอได้พบจดหมายถึงคุณเหลียงที่ถูกซ่อนไว้ในอิฐ ในจดหมายมีใจความดังนี้ หญิงสาวต้องขอโทษคุณเหลียงด้วย หญิงสาวไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของคุณเหลียงได้ ตัวเธอเป็นเจ้าสาวกระดาษ มีหน้าที่ต้องรับใช้องค์พระโพธิสัตว์ ไม่สามารถรักกับคนธรรมดาได้ ขอให้คุณเหลียงออกไปจากหมู่บ้านนี้ ที่นี่ไม่ต้อนรับเขา เมื่ออ่านจดหมายจบ เมิ่งเยียนได้นำนกหวีดและกระบี่มาเซ่นไหว้เด็กน้อยชายหญิง เมื่อเซ่นไหว้เด็กน้อยทั้งสองแล้ว เธอก็ไม่พบสิ่งใดเกิดขึ้น เมิ่งเยียนเลยทำการเช็คดูผ่านกล้องมือถืออีกครั้ง แต่เธอก็ต้องตกใจ เมื่อวิญญาณเด็กน้อยปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ รูปปั้นเด็กน้อยทั้งคู่ต่างพากันชี้การกดกลไกต่างๆเพื่อเปิดประตู ประตูถูกเปิดออก แต่ทางข้างหน้ากลับไร้แสงสว่าง ทางเดินมืดมิด ทางเดินควรจะเป็นบันไดขึ้นไป แต่กลับกลายเป็นบันไดที่เดินลง เมิ่งเยียนตัดสินใจแล้วว่าจะลงไปดู ยังไงก็ดีกว่าที่จะอยู่ที่นี่ ขณะที่เธอกำลังเดินลงไป เธอก็ได้พบผู้ชายที่มีใบหน้าซีดเผือก ดวงตาเบิกโพลง ในตาสีแดงฉาน จับจ้องมาที่เธอ